สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เช้าวันที่ 27 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆ มื้อนี้ครับ มาเบิ่งการเจาะยางของผมครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเจาะยางในแปลงนี้ครับ เปลี่ยนจากการกรีดครับ มาเป็นระบบเจาะเนาะครับเนาะ โดยใช้เอทิลีน หน้ายางต้นนี้ก็ 30 กว่าเซนครับพี่น้อง ความยาว 30 คืบกว่าครับ 30 ประมาณ 30 32 เซนครับ ประมาณนั้นครับ หน้ายางก็ยังได้ดีเลยครับ การกรีดก็บ่ค่อยเป็นแผลครับ บ่ค่อยกินแกนครับ แต่เปลี่ยนเป็นระบบเจาะ เพราะว่าหนึ่ง ต้องการผลผลิตที่หลายขึ้น สอง เวลาครับ เวลาสำคัญครับ เวลา แต่ก่อนเคยกรีดยางสวนนี้แปลงนี้ครับ 2 ชั่วโมง แล้วก็เป็น 3 ชั่วโมง ต้นมันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็กลายเป็น 4 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้เป็น 5 ชั่วโมงครับพี่น้อง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็บ่แล้วครับ หลังจากมาเปลี่ยนเป็นระบบเจาะก็เวลาก็สิได้ไวขึ้นครับ แล้วก็การหยุดเจาะก็มันมีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นครับพี่น้อง ปริมาณน้ำยางก็ได้หลายครับ ต้นนี้ถ้วยนี้ครับ 2 ลิตรครับพี่น้อง ได้ครึ่งถ้วย ได้ครึ่งถ้วยครับ ประมาณลิตรหนึ่งครับ ปริมาณน้ำยางต้นนี้ครับ แต่ก่อนก็บ่กล้าเฮ็ดดอกครับพี่น้อง แต่ก่อนผู้ใดเจาะก็หมายถึงสวนแปลงนั้นสิโค่นครับพี่น้อง แต่สำหรับปัจจุบันนี้ครับ ไปเบิ่งคลิปของการยางเพิ่นครับ ไปเบิ่งปราชญ์ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนก็ มันบ่ได้ตายครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว เจาะตามกำหนดครับพี่น้อง เจาะตามกำหนด เอาตามกำหนดครับ บ่ได้ว่าสิเอามันคู่มื้อครับ มันบ่ตายครับพี่น้อง ผมเจาะผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งใบยางครับ ถอดยอดปกติครับพี่น้อง กำลังเริ่มถอดยอดใหม่ครับ ใบเขียวเข้มครับ ใบกำลังเริ่มหนาขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ ต้นนี้ครับ ถ้วย 1 ลิตร 1 ลิตร ลิตรกว่าครับ เกินครึ่งขึ้นมาครับพี่น้อง ก้อนยางก้อน ก้อนยางเจาะมีดก่อนครับ เพิ่งเจาะสองมีดครับ เจาะมีดก่อนนะครับ สองมื้อที่แล้ว สามมื้อที่แล้วนะครับเนาะ สองมื้อเจาะเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง บ่มีปัญหาครับ เบิ่งแล้วครับ ยังบ่หยุดไหลครับพี่น้อง ว่าหยอดน้ำกรดหยอดบ่ได้ครับ ว่าสิหยอดน้ำกรดหยอดยังบ่ได้ เพราะว่าน้ำยางยังหยดเร่งอยู่ครับ หยดไวอยู่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาเฮ็ดมันทุ่ม 2 ทุ่มเลยครับ จั่งมาถึงมาเฮ็ด มันเฮ็ดให้มันธรรมดาบ่าย 3 โมง แต่เมื่อวานนี้ก็มีการเก็บมะเขือเปราะในแปลงของผมครับ จ้างทีมงานมาซอย ก็เลยเฮ็ดให้การเจาะล่าช้าครับ ก็เลยการหยอดน้ำกรดมื้อนี้ก็ยังหยอดบ่ได้ครับ ยังยากอยู่พี่น้องครับ เปลี่ยนจากการกรีดมาเป็นเจาะเนาะครับเนาะ ขี้ยางมือก่อนครับ จกไว้ครับพี่น้อง มันสิล้นถ้วย อาชีพเกษตรพี่น้องเอ้ย สองมีดก็เต็มถ้วยพี่น้อง บางต้นก็มีดเดียวก็เต็มถ้วยก็มีครับพี่น้อง ตัวนี้วัดรอบต้นประมาณ 90 เซนเนาะครับเนาะ ประมาณนั้น ตัวนี้ครับ อาชีพเกษตร เกินครึ่งถ้วยครับ เจาะมือเดียวคืนเดียวครับพี่น้อง ตัวนี้ทั้งขี้ยางเก่า ขี้ยางใหม่ครับ ตัวนี้ครับเต็มถ้วยแล้วครับ มื้อนี้คาดว่าสิล้นถ้วยครับ บ่หยุดครับพี่น้อง ยังบ่หยุด นี่ก็เกินครึ่งครับ ขี้เก่าจกแล้วครับ จกออกมาแล้วครับ มันก็มี 2 มื้อที่แล้วครับ เจาะ จกออกครับ จะมันล้นถ้วยครับ ครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ครับ เป็นวิธีการใหม่ๆ ครับ ในการประกอบอาชีพชาวสวนยางของไทเฮาเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ครับ แรงงานการกรีดครับ มันก็บ่ค่อยมีครับ ถึงแม้มีก็บางคนก็ลักเอายามาทามาเร่งครับ เฮ็ดให้มันออกหลาย แล้วก็บ่มีมื้อหยุดก็มีครับ บางแปลงบางสวน ผมเห็นหลายๆ สวนครับ กรีดของเถ้าแก่กรีดคู่มื้อครับ แต่สำหรับการใช้เอทิลีนนี่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเองลักษณะนี้ครับ เวลามันออกหลาย เฮาก็หยุดให้มันครับ มันก็บ่น่าสิมีปัญหาครับ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหา เฮ็ดมาแล้วเป็น 10 กว่าปีก็บ่มีปัญหาครับ ต้นยางบ่มีปัญหา ใหญ่ครับ ต้นยางเพิ่นก็ดี ก็เป็นการ เป็นวิธีการใหม่ๆ ในการหารายได้จากต้นยางของเฮาเนาะครับเนาะ ต้นนี้เกินครึ่งครับพี่น้อง เกินครึ่ง ครับ เมื่อก่อนโจะไว้ครับ ก็คอยติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ หลังจากผ่านไป ตอนนี้เจาะผ่านไปแล้วเดือนกว่าๆ ครับ เดือนกว่าๆ สิถึง 2 เดือนแล้วครับ ใบยางเขียวเข้มงามคือเก่าครับพี่น้อง ถอดยอดคือเก่าครับ ต้นสิโทรมสิหยังก็บ่เป็นครับ แต่ต้องมีการบำรุงดูแลดีๆ ครับพี่น้อง อย่าไปเอามันดุ เอามันบ่อยได้ครับ บ่ได้แบบนั้นนะ ใดๆ ก็ต้องตายแบบนั้นนะครับ แต่ที่สำคัญคือ ถ้าแปลงใดมีน้ำ บ่ว่าแปลงใดมีน้ำ มีแหล่งน้ำ มีการหดน้ำให้หน้าแล้งนี่ครับ อันนี้ยิ่งสมบูรณ์เลยครับ แปลงนี้ก็สิได้หาแหล่งน้ำอยู่ครับ สำหรับแปลงยางของผมแปลงนี้ครับ ของใบยางพี่น้อง สะออนแต่ใบพี่น้องเอ้ย ต้นใดใบหลายๆ แฮงออกหลายพี่น้องเอ้ย ต่อไปถ้าฝนได้ตกเร่งกว่านี้ ผมว่าคาดว่า คืนหนึ่ง รอบหนึ่งน่าสิเต็มถ้วยครับ ถ้วยลิตร ถ้วยลิตรครึ่ง มีถ้วย 2 ลิตรครับ อยู่ในแปลงนี้ครับ ติดตามกันนะครับเด้อพี่น้องว่าหลังจากเฮ็ดไปแล้วผ่านไปหลายเดือนแล้วสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง สิตายอยู่บ่ต้นยางผมนี่ครับ หรือว่าสิได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าสิงามกว่าเก่า ก็คอยติดตามเบิ่งครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ในการประกอบอาชีพสวนยางนะครับเนาะ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆ ครับ เฮ็ดจริงๆ ครับ มาลงในคลิป ให้เฮาได้เบิ่ง แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันพี่น้องเอ้ย เป็นความรู้ใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ